ผู้ป่วยชายไทย อาการสำคัญที่มาโรงพยาบาล แน่นหน้าอกหายใจเหนื่อย 1 ชั่วโมง 50 นาทีก่อนมาโรงพยาบาล ประวัติเจ็บป่วยปัจจุบัน 1 ชั่วโมง 50 นาทีก่อนมาโรงพยาบาล ขณะนอนอยู่ มีอาการแน่นหน้าอก หายใจเหนื่อย อาเจียน 3 ครั้ง เหงื่อออก มือเท้าเย็น มีไข้หนาวสั่น ญาติจึงนำส่งโรงพยาบาล โรคประจำตัวผู้ป่วยนะคะ มี Hypertension Cardiovascular Disease Gout สัญญาณชีพแรกรับนะคะ BP Systolic 103 Diastolic 61 มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจ 110 ครั้งต่อนาที อัตราการหายใจ 20 ครั้งต่อนาที อุณหภูมิร่างกาย Temperature 39.1 องศาเซลเซียส ออกซิเจน Sat 69% แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรค Urinary Tract Infection with Sepsis ค่ะ มาดูพยาธิสภาพนะคะ ก็คือผู้ป่วยมีสาเหตุเกิดจากการกั้นปัสสาวะค่ะ เกิดการคั่งค้างของปัสสาวะ ทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรีย ทำให้เชื้อโรคเกิดการเจริญเติบโตค่ะ และเกิดการย้อนกลับเข้าสู่ระบบทางเดินปัสสาวะ ทำให้เกิดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ อาการและอาการแสดงของการภาวะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะ ก็คือมีปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะมีสีเหลืองเข้มค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยมีอาการมีไข้หนาวสั่น ทานข้าวได้น้อย แล้วก็เมื่อติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะแล้วนะคะ แพร่กระจายไปยังเชื้อโรคแพร่กระจายไปยังหลอดเลือด ทำให้เซลล์เยื่อบุหลอดเลือดอะค่ะ เกิดการกระบวนการอักเสบ มีการขยายตัวของหลอดเลือด และการหดตัวของหลอดเลือด การเกาะติดของเกล็ดเลือดและเม็ดเลือดขาวกับผนังหลอดเลือดค่ะ เกิดการเลือดซึมของผนังหลอดเลือด เกิดการแข็งตัวของหลอดเลือด ส่งผลให้มีลิ่มเลือดขนาดเล็กอุดตันในหลอดเลือดค่ะ ทำให้มีการขัดขวางของระบบไหลเวียนเลือด ส่งผลให้หลอดเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆลดลง อวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติ การทำงานของหัวใจลดลง ทำให้ความดันโลหิตต่ำค่ะ และทำให้เกิดภาวะ septic shock ได้ค่ะ ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 1 นะคะ มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเนื่องจากการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะ ข้อมูลสนับสนุนค่ะ ผู้ป่วยกล่าวว่าตอนนี้หนาวมาก ดื่มน้ำ 800 ml ต่อวัน ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียหนาวสั่น สัญญาณชีพนะคะ Body Temperature 39.1 องศาเซลเซียส อัตราการเต้นของหัวใจ 120 ครั้งต่อนาที ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ White Blood Cell Count 12,270 เซลล์ ลิมโฟไซต์ 10% นิวโทรฟิล 87% ค่ะ เป้าหมายการพยาบาลนะคะ ควบคุมการติดเชื้อค่ะ เกณฑ์การประเมินผล 1. ไม่มีอาการและอาการแสดงของภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด เช่น ไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลีย 2. สัญญาณชีพอยู่ในเกณฑ์ปกติ 3. ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ กิจกรรมการพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยประเมินอาการและอาการแสดงของภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ได้แก่ ไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลีย 2. วัดสัญญาณชีพทุก 4 ชั่วโมง 3. ลดปัจจัยส่งเสริมให้ผู้ป่วยเกิดภาวะติดเชื้อเพิ่มขึ้น ใช้เทคนิคในการพยาบาลอย่างมีมาตรฐานเทคนิคปลอดเชื้อต่างๆ 4. ลดการแพร่ระบาดของเชื้อ เช่น ล้างมือก่อนและหลังทำหัตถการต่างๆ 5. บันทึกปริมาณจำนวนน้ำที่ได้รับและขับออกใน 8 ชั่วโมง เพื่อประเมินการทำงานของไต 6. ดูแลให้ผู้ป่วยได้รับยาเซฟไตรอะโซน 2 มิลลิกรัม OD 7. ติดตามผลตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 2 นะคะ มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนื่องจากกลั้นปัสสาวะค่ะ ข้อมูลสนับสนุนค่ะ ผู้ป่วยบอกว่าชอบกลั้นปัสสาวะเวลากลางคืน ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะไม่สุด ดื่มน้ำ 800 ml ต่อวัน ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลีย ดื่มน้ำได้ประมาณ 400 ml ต่อ 8 ชั่วโมง ปัสสาวะออกมา 600 ml ต่อวัน ปัสสาวะมีสีเหลืองเข้มค่ะ อุณหภูมิร่างกายนะคะ 39.1 องศาเซลเซียสค่ะ ผลแลบ urine Analysis ค่ะ วันที่ 23 มีนาคม 2568 ค่ะ nitrite positive ค่ะ lymphocyte 3บวกค่ะ เป้าหมายการพยาบาลนะคะ ควบคุมการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เกณฑ์การประเมินผลนะคะ 1. ไม่มีอาการและอาการแสดงของภาวะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ 2. อุณหภูมิร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ 3. ผลการตรวจปัสสาวะอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ กิจกรรมการพยาบาลนะคะ 1. ประเมินอาการและอาการแสดงของภาวะ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ 2. กระตุ้นให้ผู้ป่วยดื่มน้ำ 2,500 ถึง 3,500 ml ต่อวันค่ะ 3. สังเกตลักษณะปริมาณสีของปัสสาวะค่ะ 4. ประเมินอุณหภูมิร่างกายทุก 4 ชั่วโมงค่ะ 5. ดูแลให้ได้รับยาตามแผนการรักษาชนิด เซฟไตรอะโซน 2 มิลลิกรัม OD ค่ะ 6. ติดตามผล UA ค่ะ ค่ะ ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 3 นะคะ ไม่สุขสบายเนื่องจากมีไข้หนาวสั่น ข้อมูลสนับสนุนค่ะ ผู้ป่วยบอกว่าตอนนี้หนาวมาก ดื่มน้ำ 800 ml ต่อวัน ผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียหนาวสั่น สัญญาณชีพนะคะ อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 39.1 องศาเซลเซียส อัตราการเต้นของหัวใจ 120 ครั้งต่อนาที ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ White blood cell urine 30-50 nitrite positive lymphocyte 3บวก White blood cell count 12,270 เซลล์ lymphocyte 10% neutrophil 87% เป้าหมายการพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยไม่มีอาการไข้หนาวสั่น เกณฑ์การประเมินผลนะคะ 1. ผู้ป่วยไม่มีอาการและอาการแสดงของไข้ เช่น หนาวสั่นอ่อนเพลีย 2. อุณหภูมิร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ 3. ชีพจรร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ กิจกรรมการพยาบาลนะคะ 1. ประเมินอาการและอาการแสดงของไข้ เช่น อาการหนาวสั่นอ่อนเพลีย 2. วัด vital sign ทุก 4 ชั่วโมงค่ะ 3. กระตุ้นให้ผู้ป่วยดื่มน้ำ 2,500 ml ถึง 3,500 ml ต่อวันค่ะ 4. ดูแลเช็ดตัวลดไข้เพื่อเพิ่มการระบายความร้อนของการนำความร้อน เช็ดตัวลดไข้เมื่อผู้ป่วยมีไข้ 38 องศาขึ้นไปค่ะ 5. ดูแลให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารอ่อน ย่อยง่าย เพื่อให้ร่างกายและพลังงานสูง เช่น ข้าวต้มโจ๊กค่ะ 6. ดูแลให้ยาลดไข้ตามแผนการรักษา ชนิดพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม 1 แท็บค่ะ ให้เมื่อเวลามีอาการไข้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 4 ค่ะ มีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอ ข้อมูลสนับสนุนค่ะ ผู้ป่วยบอกว่าเพลียมาก ง่วงนอน กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับ หลับหลับตื่นตื่น มีไข้หนาวสั่น นอนไม่หลับ จากการสังเกตผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียง่วงนอนตลอดเวลาค่ะ อุณหภูมิร่างกายอยู่ที่ 39.1 องศาเซลเซียสค่ะ ชีพจรการเต้นของหัวใจ 120 ครั้งต่อนาทีค่ะ เป้าหมายการพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยนอนหลับพักผ่อนเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ เกณฑ์การประเมินผลนะคะ 1. ไม่มีอาการและอาการแสดงของการนอนไม่หลับค่ะ เช่น อาการอ่อนเพลีย หรืออาการง่วงนอนค่ะ 2. ผู้ป่วยสามารถนอนหลับพักผ่อน 6-8 ชั่วโมงต่อวันค่ะ กิจกรรมการพยาบาลนะคะ 1. ประเมินอาการและอาการแสดงของการนอนไม่หลับ เช่น อาการอ่อนเพลีย อาการง่วงนอนค่ะ 2. จัดสภาพแวดล้อมให้เรียบร้อยสะอาด 3. ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การฝึกหายใจเข้าลึกๆ การทำสมาธิค่ะ 4. ปรับแผนการพยาบาลตามความเหมาะสม เพื่อลดการรบกวนผู้ป่วยมากเกินไปค่ะ 5. แนะนำญาติห้ามรบกวนผู้ป่วยขณะนอนหลับค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลข้อที่ 5 ค่ะ เสี่ยงต่อการได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย เนื่องจากเบื่ออาหารค่ะ ข้อมูลสนับสนุนนะคะ ผู้ป่วยกล่าวว่า เบื่ออาหาร รู้สึกเหม็นคาวอาหาร ตั้งแต่มานอนโรงพยาบาลทานได้น้อย ดื่มน้ำวันละ 800 ml ต่อวันค่ะ จากการสังเกตนะคะ ผู้ป่วยทานอาหารได้น้อยค่ะ 6-7 คำต่อมื้อ ดื่มน้ำได้ 50 ml ต่อมื้อค่ะ เป้าหมายการพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารได้มากขึ้นตามความต้องการของร่างกายค่ะ เกณฑ์การประเมินผลนะคะ 1. ผู้ป่วยสามารถรับประทานอาหารได้มากขึ้นตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ 2. ค่า BMI ไม่น้อยกว่า 18.5 ค่ะ กิจกรรมการพยาบาลนะคะ 1. ประเมินสาเหตุของอาการเบื่ออาหารค่ะ 2. สังเกตให้ผู้ป่วยรับประทานอาหารตามแผนการรักษาชนิดอาหารจืดลดมันค่ะ 3. สนับสนุนให้ผู้ป่วยออกกำลังกายเบาๆ เพื่อกระตุ้นความอยากอาหารค่ะ 4. กระตุ้นให้ผู้ป่วยดื่มน้ำวันละ 2,500 ml ถึง 3,500 ml ต่อวันค่ะ 5. แนะนำอาหารที่มีแคลอรี่และโปรตีนสูง เช่น ผลไม้หรือโยเกิร์ตค่ะ 6. หลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นคาวหรือมีรสชาติที่กระตุ้นทำให้คลื่นไส้ค่ะ 7. ติดตามค่า BMI ของผู้ป่วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวางแผนการจำหน่ายผู้ป่วยค่ะ ก็คือ D method นะคะ Diagnosis ก็คือให้ความรู้เรื่องอาการการติดเชื้อเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง ซึ่งสาเหตุของผู้ป่วยคือการกั้นปัสสาวะค่ะ เกิดการคั่งค้างของน้ำปัสสาวะ ทำให้ปัสสาวะไหลย้อนกลับทางเดินปัสสาวะทำให้เกิดการติดเชื้อค่ะ 2 นะคะ Medicine การแนะนำการให้ยาที่ผู้ป่วยได้รับอย่างละเอียดค่ะ สรรพคุณของการใช้ยา ขนาดของการใช้ยา วิธีการใช้ ข้อควรระวังในการใช้ยาค่ะ ตลอดจนการสังเกตภาวะแทรกซ้อน รวมทั้งข้อห้ามในการใช้ยาด้วยค่ะ 3 นะคะ Environment ค่ะ จัดการสิ่งแวดล้อมที่บ้านให้สะอาดเหมาะสมกับภาวะสุขภาพของผู้ป่วยค่ะ ควรใช้ห้องนอนที่อยู่ใกล้ห้องน้ำค่ะ เพื่อสะดวกในการปัสสาวะในตอนกลางคืนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ treatment ค่ะ ก็คือ ให้ลาซิกค่ะ 40 มิลลิกรัม รับประทานครั้งละครึ่งเม็ดค่ะ วันละ 1 ครั้งหลังอาหารเช้า Health นะคะ ก็คือการแนะนำการดูแลความสะอาดของร่างกาย และอวัยวะสืบพันธุ์ทุกครั้งหลังการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระค่ะ และเช็ดให้แห้งไม่ให้อับชื้นค่ะ Outpatient การมาตรวจตามนัด การติดต่อขอความช่วยเหลือจากสถานการณ์ พยาบาลใกล้บ้านในกรณีเกิดเหตุภาวะฉุกเฉินค่ะ ตลอดจนการส่งต่อผู้ป่วยให้ได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องค่ะ Diet นะคะ แนะนำการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่สะอาดและสุก ไม่มีแมลงตอม ล้างมือก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นงานวิจัยนะคะ ชื่อเรื่องว่าการพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ การสรุปผลนะคะ ก็คือการติดเชื้อในกระแสโลหิตเป็นความเจ็บป่วยที่รุนแรงและมีความซับซ้อน ทำให้เกิดการเสียชีวิตในอัตราสูง ดังนั้นพยาบาล ผู้ดูแลจะต้องสามารถประเมินอาการได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และมีความควบคุม รวมถึงสามารถในการดูแลทุกระยะที่ผู้ป่วยรับการรักษาอย่างครบถ้วน ผู้ป่วยจึงจะได้รับความปลอดภัย ไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาค่ะ ก็คือที่หนูเข้าใจนะคะ การพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดอะค่ะ ต้องใช้ในความรวดเร็ว การประเมินที่อย่างถูกต้องและครบถ้วน ก็คือป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นจากภาวะการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นคำศัพท์นะคะ 1. Urinary tract infection ค่ะ การติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ 2. Cardiovascular disease ค่ะ โรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ 3. Endothelium ค่ะ เยื่อบุผิวหลอดเลือดค่ะ 4. Septic shock ค่ะ ภาวะช็อกจากการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ 5. Complicated infection การติดเชื้อแบบซ้ำซ้อนค่ะ